ถ้ำเขาแดงวัดตะวันออกนะครับ จังหวัดพัทลุง เป็นถ้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ อยู่ใกล้ๆ หยุดได้ไหมเนี่ย
แต่เขาก็ทำ
ประติมากรรมธรรมชาตินะครับ กว้างใหญ่
หินปูนไง
อย่าเดินกันไปตาตีมือนั้น โอ้พี่ ช่องเล็กช่องน้อยเข้าไปใจเหรอ ไม่ต้องเข้าไปทุกช่องก็ได้ ถ้าไปทุกช่องคงเดินทั้งวันไม่หมดอ่ะ ดูท่าทางนะ ไม่ต้องไปเปล่า ไปเฉพาะที่มีไฟ
ไม่หล่นลงไปในเหวนี่กระดูกก็หายไปเลย
มีไหมเหว เป็นไปได้อยู่ใช่ไหม
สวยจริงๆ
ครับใช่ ผมยอมรับเลย
เขาทาสีหรือมันขึ้นเอง
ตะไคร่พี่ ตะไคร่พี่ เป็นตะไคร่ใช่ เป็นตะไคร่น้ำนะเนี่ย ฮะ มีค้างคาวด้วยนะครับ ค้างคาว นี่นี่บินอยู่เนี่ย เยอะแยะเลย นี่นี่นี่ ค้างคาว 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 โอ้ มีค้างคาวด้วย เฮ้ แล้วมันเหลือเชื่อ มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะพี่
แต่ก่อนน่ะมันน่าจะเต็มน้ำอ่ะ
แล้วทำไมมันกว้างขนาดนี้อะพี่
อ่างน้ำเลยเนาะ
ค่อยเต็มน้ำเนี่ย ไม่รู้ ตอนนี้มันหน้าฝนน่าจะเต็มน้ำ
เป็นไปได้ครับ คิดว่าน่าจะเต็มอยู่
ตอนนี้เขาทำที่ระบาย
But quartz is still limestone.
ก็จะพยายามเก็บภาพไปได้มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นธารน้ำใสนะครับ ไหลผ่านในถ้ำ เป็นพระพิฆเนศนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำ เป็นห้องโถงนะครับ ของที่มีประดิษฐานตรงนี้นะครับ
Almost like a spiral because the water always comes down here, eh? Incredible.
ก็พยายามเก็บภาพโดยรอบนะครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหมพี่ ใช่ไหม
Very high in calcium.
กินเข้าไปนี่เป็นโรคนิ่วแน่นอน
บ่อน้ำภายในถ้ำนะครับ
หินปูนเยอะ
ครับ ใช่ ก็หินปูนลงจากนั้น ใช่
กินไปสักอึกนะ
ใช่ ฮะ
จะล้างมือได้ ล้างมือได้
เอานิดนึง นิดนึง ให้ผมหน่อยพี่ เอาผมหน่อยนะ เอาเป็นเพื่อเป็นสิริมงคล อ่ะ โอเค เอาแค่เป็นสิริมงคลพี่ไม่ต้องกิน ไป โอเคนะครับ ก็เก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับ กว้าง กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ พี่เนี่ยด้านข้างก็ต้องเก็บน้ำเห็นไหมแสดงน้ำมันมีตลอด ใช่ไม่นี่ก็มีเห็นไหม ก็ต้องทำเก็บน้ำไว้เห็นไหมเพราะน้ำมันจะไหลมานี่
ไม่อยากให้มันท่วม
แสดงว่าถ้าเขาไม่สูบน้ำออกน้ำน่าจะเยอะในนี้ครับใช่ น้ำคิดว่า
Suspect there's times when it floods.
ระดับน้ำน่าจะเยอะอยู่
I'm sure there's times you can see it probably goes at least up to there. That's why they have that boat over there.
เนี่ยระดับน้ำน่าจะอยู่ปริ่มใช่ไหม
ประมาณนี้
ครับคิดว่านะ
มันจะได้เห็นเนี่ยประมาณนี้
ครับ ก็ใหญ่โตโอโถงครับ โอเค
กว้างจริงๆเนาะ
เยอะแยะใช่กว้างมากเลย
Wow, I love this, like a cathedral.
ผมก็ไม่คิดนะมันอยู่ตรงนี้ผมไปวัดตรงนู้นที่เราไปประจำนะคูหาสวรรค์นะ โอ้นึกว่ากว้างแล้วมาเจอโอ้คนละเรื่องเลย กว้างมากเลย
พี่นึกถึงสภาพเด็กพวกนั้นน่ะเด็กที่เชียงรายที่มันติดในถ้ำอ่ะ
ผมทำไมไอ้ทำนั้น
ต้องหอนางนอนน่าจะ
ใช่ใช่ อ๋อน่าจะสุดแค่นี้เหรอ
ไม่แต่ถ้ำนั้นมันจะแคบกว่าไงถูกไหม
ใช่ครับใช่
มันน่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงหน้าลงหลังอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อันนี้มันกว้างเลย
พอน้ำมาปุ๊บมันออกไม่ได้ไง
อันนี้กว้างเลย น่าจะสุดแล้วไหมสุดแค่นี้แหละสงสัย น่าจะมีพระนอนแล้ว ยังไปอีกเหรอ ครับ
Wouldn't it be great if you walked this
ภายในถ้ำนะครับจะมีประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ มีเกือบทั่วทั้งถ้ำ ครับ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นที่สุดปลายทางแล้วนะครับ โอเคครับ เดินวนอีกรอบนึง ปท ปทบไป ครับเป็นพระพุทธรูปนะครับ
Done. My unique.
ยังไม่ชุดที่เลยเรา ไปได้ไหมนุ ชุดเลยนั่น ฮะวันจันทร์เลยนึกวันอาทิตย์นั้น ไม่มีไหมเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวตาปีใต้รูปตัวอย่างด้วยใต้วิดีโอ
เยอะ
Thank you.
คิดว่าน่าจะสุดทางประมาณนี้แหละครับ โอ้ระยะทางอันยาวไกลเข้ามา ไกลเหมือนกันพี่ เกือบกิโลได้ไหม ฮะ น่าจะนะเอาน่าจะสุดแล้วไปหน้าเลยนะของเรานี่นะ นำหน้าเลย จริงๆจริงๆ <laughs> นั่นไปเลย พูดอยู่เมื่อกี้นี่ชอบนำหน้า <laughs> คุยเมื่อกี้ ว่าพ่อเนตรอยู่เมื่อกี้
นะ
<laughs> ว่าพ่อเนตรอยู่เมื่อกี้ชอบนำหน้าเอาแล้ว อ๋อสุดท้ายแล้วโอ้สุดถ้ำเลยมีลมมาพี่ มันน่าจะขึ้นช่องข้างบนไหม มีช่องไหม
มี
ไว้ได้มันน่า
นี่เป็นช่องเล็ก
ไฮไลท์โอเคลมเข้าเลยนะโอ้ น่าลมเข้าเลย
ๆมีทางเข้าที่นู่นเนี่ยใช่นี่ออกไป
โอ้มีลมเข้าด้วยครับ
求生的求生。
เอา
哦，这个《天龙八部》里面呢，进去修修啊，《天龙八部》啊。
ไหนอ่ะโอ้ โอเค โอ้ นี่เป็นช่องลมนะครับโอ้โหสุดถ้ำ ลมแรงมาก นี่ช่องลมพี่ ลมธรรมชาติด้วยเข้ามานะโอ้โหดูด่ะ สุดยอดจริงต้องยอมรับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องยอมรับต้องยอมรับ
มีไฟข้างในนั่นด้วยแต่ก็มีคนเข้าแต่ผมว่ามัน
ครับมีครับมี คิดว่าเราจะไม่เข้าแล้วไปโอเคเราจะไปแค่นี้แหละ
เล็กไป
ครับ
เล็กไปสำหรับ
ไม่ง่ายอาจจะมันลมดีนะนี่
โอ้ไม่ใช่หายใจออกได้แบบลมธรรมชาติ ข้างนอก
อ๋อมีหน้า
ที่ว่าเข้าไปนู่นออกน่าจะออกได้
มี นี่มีหน้าอากาศในถ้ำถึงไม่อับ
ใช่
เพราะมีลมนี้ระบายอยู่ตรงนี้
ใช่ เราค่อยไปเขาวัดนี่แล้วก็เข้าแบบนี้
เดินในรอบ
See, that's how the big ones go. They're so ugly.
ภายในถ้ำนะครับ
Dripping.
อากาศถ่ายเทอย่างดีเพราะมีช่องลมเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านทางโน้น และระบายผ่านถ้ำทางนี้ออกไปทางด้านปากถ้ำนะครับ มันเป็นลมธรรมชาติ
Carved right out of this stone.
ด้านล่างรอบๆมันจะมีเป็นน้ำนะครับ
Yeah.
เขาจะตกแต่งให้เป็นที่ทางน้ำไหล ตรงกลางนี้น่าจะเป็นการสูบน้ำออกครับ
I don't know about real stone.
คิดว่าถ้าไม่มีการสูบน่าจะมีน้ำระดับหนึ่ง
คิดว่าไม่ใช่ภูเขา Except for the paint I don't think it's
อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ เดินเข้าเดินออกร่วมๆก็น่าจะกิโลกว่าๆนะครับ เป็นถ้ำที่กว้างขวางมากครับ อยู่ใกล้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้มา ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ขนาดนี้ครับ ถ้ำเขาแดงวัดตะวันออกนะครับ จังหวัดพัทลุง ที่ใกล้ๆนะครับ มาเที่ยวมาดูกันได้นะครับ ที่ใกล้ๆ เยอะมากเลย อันนี้เป็นปลาพิกาเนตเลย เป็นปลาพิกาเนตครับ เอา ลุงบุ๊ทอยู่หลังแล้ว นี่มุด น้ำ
ใช่ใช่
จะมีน้ำลงตลอดนะครับ
ให้มันไหลออกเอง น่าจะไปถึงประมาณระดับนี้ใช่ไหม
เต็มที่ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ครับ
บางช่วง
ถ้าช่วงหน้าน้ำใช่ไหมถ้าเขาไม่ออก
หรือน่าจะเป็น
สมัยก่อน
สมัยก่อนหรือเมื่อฝนตกหนักมาก
ใช่ใช่ แต่ผมดูพี่ถ้ำนี้เกือบใต้ภูเขาทั้งลูกนะ กว้าง <laughs> เขาลูกนี้เรามองจากข้างนอกก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะพี่เห็นไหม พอเข้ามาโอ้โหถ้ำขนาดนี้นะถือว่าเยอะนะ
แข็งแรงมากเลยนะเนี่ยนะ
ใช่ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับ
โอ้
โอ้
The whole
มาคุณบุ๊ทนะมาคุณบุ๊ทบอกใส่เสาก็ช่วยไม่ได้ ธรรมชาติประติมากรรมที่เขาสร้างมาเราไปช่วยเสริมไม่น่าจะได้ ช่องเล็กช่องน้อยนะครับเราไม่สามารถเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดได้นะครับ เอาจริงถ้าจะเก็บภาพบรรยากาศนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณชั่วโมงกว่า ช่องเล็กช่องน้อยเยอะแยะ อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสครับมาดูเองกันได้ วัดเขาแดงตะวันออก จังหวัดพัทลุงครับ อยู่ทางทิศตะวันออกของเขาอกทะลุนะครับ อันนี้ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศบางช่วงครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาที่หน้าถ้ำ เก็บภาพบรรยากาศหน้าถ้ำให้สักหน่อยครับ มุดนั่นก็ใส่เสาไว้เสริมแล้ว
<laughs> คิดว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ติดป้าย
อ้าวมีรถหกล้ออีกต่างหากฮะ รถหกล้อ โอเค อันนี้บรรยากาศปากถ้ำนะครับ ฮะ เอาน้ำมาจากไหน ฮะ ปั๊มขึ้นไหม นี่พี่เขาทำไหลลงไปนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศปากถ้ำให้หน่อยนึงครับ นี่ครับ ถ้ำน้ำลอดเขาแดงวัดเขาแดงตอนออกนะครับ โอเคครับ ท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดพัทลุงนะครับ น้ำใสนะน้ำธรรมชาติ แป๊บเดียว มีใต้ดูแป๊บเดียว ตาตรงนี้เดี๋ยวมาใต้ให้แป๊บเดียวปีใต้ถึงนานนี่ก่อน อันนี้บรรยากาศปากถ้ำนะครับ เดี๋ยวไปใต้ตรงนี้แป๊บเดียว นี่น้ำที่ไหลลงมาจากบนภูเขานะครับ ด้านหน้าปากถ้ำนะครับ โอเคนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆไม่ไกล มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ ไม่ได้ไกลจากบ้านเรา ครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ